สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาเทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับ Google Chrome นะครับ เข้าสู่โหมดถนอมสายตาแบบง่ายๆนะครับทำยังไงนะครับ ตัวอย่างนะครับมัน ที่เราใช้งาน Google Chrome นะครับบ่อยๆนะครับ เราก็จะมี พื้นหลังนะครับเป็นสีขาวนะครับ ทีนี้ เวลาใช้งานไปนะครับถ้าใช้สีขาวนานๆนะครับ ก็อาจจะทำให้ สายตามันล้าได้นะครับ เรามีวิธีการเปลี่ยน จากพื้นหลังสีขาวนะครับ ให้กลายเป็นสีดำง่ายๆนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ ให้ท่านล็อกอินนะครับเข้าไปสู่นะครับนะสู่ เข้าไปในการใช้ของ Google Chrome ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ท่านค้นหาอะไรสักอย่างนะครับนะเช่นผมต้องการที่จะค้นหาตัวคำนี้นะครับ ก็คลิกลงไปนะครับนะ พอคลิกลงไปปุ๊บนะครับ ในโหมดของการค้นหานะครับ มันจะมี ตัวนี้ขึ้นมานะครับนะตัวนี้ขึ้นมานะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว change mode นะครับ change theme นะครับ change theme ตัวนี้มันจะเป็นธีมสีขาวนะครับ ซึ่งเวลาเราใช้งานไปนานๆ มันก็จะล้านะครับ ล้าสายตานะครับนะ ท่านก็คลิกตัวนี้ลงไปนะครับนะ change mode นะครับ ก็จะเป็นโหมด เมื่อกี้เป็นโหมดสว่างนะครับ โหมดกลางวันนะครับ อันนี้พอคลิกตัวนี้ไปปุ๊บนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมด กลางคืนนะครับนะที่เป็นรูปดวงจันทร์นะครับ มันก็จะ ทำให้สายตาไม่ล้านะครับ หรือหากท่านใช้ไปนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดกลางวันนะครับ ซึ่งเป็นสีขาวนะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งก็เป็นโหมดกลางคืนนะครับ ทีนี้ก็ลอง ค้นหาคำใหม่ดูนะครับ ลองดูนะครับ ก็จะสู่เข้าใช้ในโหมดนี้ตลอดเลยนะครับ จนกว่าที่ท่านจะมาคลิกตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับ Google Chrome นะครับ เข้าสู่โหมดถนอมสายตานะครับ แบบง่ายๆทำยังไงนะครับ ก็เหมือนทำเหมือนที่เรามานะครับ ก็แค่กดปุ่มตัวนี้นะครับนะ กดไปกดมาก็นะครับ แล้วแต่ท่านต้องการเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืม กดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ